ตอนนี้พวกเราไปที่ไม่ว่าจะเป็นการซื้อตั๋วอะไรก็แล้วแต่นะ อยู่ในกรุงเทพเนี่ยจะเห็นบ่อยก็คือมันมีจุดที่คนจะต้องไปเข้าแถวรออย่างหนึ่งอย่างใด เช่นเข้าแถวขึ้นรถ เข้าแถวขึ้นวินมอเตอร์ไซค์นะ ก็เข้าแถวนะครับ เข้าแถว ขึ้นรถไฟเนี่ยแต่ละช่องไว้เนี่ย ต่างชาติเห็นแล้วก็งงเฮ้ยคนไทยเนี่ยมีระเบียบนั่นคือเราก็นึกถึง <coughs> เมื่อสัก <coughs> ยี่สิบปีสามสิบปีที่แล้วเราก็ไม่มีระเบียบแบบนี้ นะครับแต่เราก็ทำได้ ให้สังเกตนะครับความสะอาด เราไม่ทิ้งขยะถ้าไม่เห็นถังถ้าไม่เห็นถังเราก็ใส่กระเป๋านี่คือความปลูกฝัง เรามาก่อนมาหลังแต่ก่อนไม่ว่าจะเป็นการบริหารบริหารจำนวนเขาเรียกว่าบริหารเชิงปริมาณนะครับ การจัดการเชิงปริมาณคนเยอะๆเนี่ย ตอนเราแต่ก่อนเราไป เราไปตรงไหนก็แล้วแต่นะไม่เป็นไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการนะครับไม่ว่าจะเป็นติดต่อ ที่อำเภอติดต่อที่ไหนก็แล้วแต่หรือโรงพยาบาล บางทีเขาก็ แก้ปัญหาในการจัดการเรื่องปริมาณก็คือเชิงปริมาณก็คือให้ให้บัตรคิวแล้วก็หาให้ให้ที่นั่งไว้แต่ก่อนไม่มีที่นั่งนะเพราะว่าถ้านั่งก็ไม่มีคิว <laughs> นะ นี่คือการปลูกฝังนะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เมื่อกี้น้องๆเขาหลายคนเนี่ยเขาจะมา รับขนมจากป้าแตนเขาก็เข้าแถวฮะ เรื่องนี้เรามันเกิดความเคยชินไปเลย เกิดความเคยชิน ดังนั้นเราก็รู้สึกว่าเราเคารพสิทธิ ของตนเองและผู้อื่น เราก็ไม่อยากให้ใครมาคือพอเข้าใจปุ๊บมันก็จะไม่มีการละเมิด แต่ถ้าใครละเมิดแซงคิวมาก็แสดงว่าต้องตบกันละ <laughs> แบบนี้นะ รู้สึกภูมิใจนะเวลาไปอ่านนะครับความเห็นของเพื่อนบ้าน ที่มาเห็นไทยเข้าแถวเนี่ย เขาก็เขาก็งง เขาชื่นชมว่าไทยมีระเบียบมาก จริงๆก่อนนี้เราก็ดูจากญี่ปุ่นนะนะนะครับ เรื่องแบบนี้มันปลูกฝังได้ครับมันต้องมีจุดเริ่มต้น บางทีเราไม่ได้สนใจว่า พื้นที่ที่เราเดินไม่มีขยะเราไม่ได้สนใจนะครับเพราะว่ามันเคยชินไปแล้วไงมันเคยชิน หมายความว่า เราไม่ได้สังเกตขยะว่าที่เราอยู่เนี่ยมันสะอาดหรือไม่สะอาดเพราะว่ามันเคยชินเช่นอย่างน้อยตัวเราเองไม่ทิ้งขยะ ถ้าคนคิดแบบเราขยะก็จะไม่มีหรือถ้าจะมีขยะ หลงเหลือก็จะมีทีมงานในการกวาด ต่างชาติเขามาเห็น เทศกิจในกรุงเทพกวาดทำความสะอาดถนนเขาเขาถ่ายรูปเขางงว่าโอ้คือเรามีหน้าที่ บางครั้งฟังเรื่องนี้เราก็งงนะถ้าถ้าเราไม่ไปเห็นคนมาชื่นชมเราก็ไม่เข้าใจนะอ๋อคือเราเคยชินจนเราเราลืมคือเราไปไหนเราก็จะเข้าแถวเราก็ไม่ได้คิดว่าการเข้าแถวคือเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดีแต่ว่า มันเป็น มันเป็นผ่าน ดี เอ็น เอ ไปแล้ว แบบนี้นะฮะเออนะดังนั้นสิ่งดีๆต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะครับเราก็หยิบมานะครับทักทายกันต่อนะครับที่ผมขึ้นสามฝ่ายเนี่ย ที่ผมขึ้นสามฝ่ายเนี่ยสามฝ่ายเนี่ยต้องยอมรับนะ ไปฟัง YouTube YouTube ทุกคนก็พูดแต่สามฝ่ายตรงนี้ สามฝ่ายนี้ ไม่ได้หมายความว่า สามบ้านนะครับ ตอนนี้สามบ้านกลายเป็นสามฝ่าย สามบ้านก็อยู่สามบ้านของเขาแต่คนเชียร์ไปเป็นสามฝ่าย ดังนั้นถ้าเราไม่ไป เรียกว่าถ้าเราไม่ไปเกาะสามบ้านกินเราก็ไม่มีเรื่องคอนเทนต์ไง แต่ก่อนเราก็ด่าเขามาเกาะลุงป้ากินนะตอนนี้พวกเราก็ต้องไปเกาะเขานะหมายความว่า เราเป็นการสื่อสารไง เราเป็นการสื่อสาร อย่างน้อยมันก็จะมีคนที่เคยพัวพันเกี่ยวข้อง กับลุงป้าแล้วเขาเกิด ความขัดแย้งสามฝ่ายขึ้นมา สามฝ่ายนี้มีใครบ้างครับหนึ่ง ฝ่ายแม่ สอง ฝ่ายบักแต สามฝ่ายอียาน แม่บักแตอียานตอนนี้ปัญหามันคือแม่บักแตอียาน แม่เด็กนะแล้วก็บักแตแล้วก็อียานคือเป็น เจ้าภาพชูโรง นะครับเจ้าภาพชูโรงทีนี้คนเชียร์สามคนเนี่ยก็เลยพลอยที่จะ เข้าใจกันผิด ทะเลาะกัน หรือ เอฟ ซี แต่ละฝ่ายเนี่ยก็ไป ไปจมเขาเรียกว่าไป ไปเป็นเปรตของกันและกัน ก็คือไปด่าไปว่าไปทอก็ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งไม่พอใจ ผมเรียกว่า ศึกสามฝ่าย นะครับ ส่วน แม่เด็ก กับแต่เนี่ยก็เป็นสอง สามบ้านรวมกันแต่แต่กับแต่ อะไรอะ ต่อเต่า ต่อเต่าเนี่ยเป็นถือว่าเป็นฝ่ายเดียวกันนะครับ น้าต่อเต่าสองคนเป็นฝ่ายเดียวกัน นะครับแล้วก็ แม่เด็ก ตอนนี้น้าต่อเต่าสองคนรวมพ่อแม่ไปด้วยเป็นฝ่ายเดียวกัน อยู่กับแม่เด็ก แล้วมันก็จะมีนางยานมาอีกฝ่ายหนึ่ง เขาเรียกว่าฝ่ายเสี่ยมหรือฝ่ายอะไรก็แล้วแต่ <laughs> นะ ทีนี้มันก็อนลวนอยู่สามฝ่ายก็จะมีกองเชียร์ทั้งสามฝ่าย ก็เล่น ไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็จะรู้แต่ว่าเอาใจเอาใจช่วยใคร มันก็จะ เรียกว่าฝุ่นตลบอยู่สามฝ่าย ทีนี้พวกเราก็จะมอง เพื่อจะหยิบประเด็นไหนมาพูด นะครับ เราก็คงไม่กระโดดเข้าไปเนาะ คงไม่กระโดดเข้าไปแล้วก็ดูเนาะ คือเราดูลุงป้าแต่เราก็เห็นฝุ่นตลบอยู่แล้วก็ เออมีเรื่องอะไรให้พูดบ้าง <laughs> นะฮะมีเรื่องอะไรให้พูดบ้างนะครับนะมันก็จะมีหลายรูปแบบเนาะดังนั้นพวกเราไม่ว่าจะเป็น พี่อนุวัฒน์ อ่าพี่อนุวัฒน์แอดชัยแอดอิสระ อ่าหลายคนหรือคนที่ศึกมาเนี่ยอย่างน้อยถ้าอยู่ในพื้นที่นั้นก็ยัง ยังพอที่จะนี้ได้ก็คงกระจัดก็คงแยกทางแยกทางกันไปทำ ทำคอนเทนต์นะฮะ คอนเทนต์ส่วนตัวคอนเทนต์อะไรบ้างนะครับนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมก็จะไป ไปนั่นไปนี่ก็จะ อัดวิดีโอขึ้นอัดวิดีโอขึ้นนะฮะ สิบนาทีเรื่องไหนก็อัดขึ้นอัดขึ้นแล้วกันนะ ต้องทำอย่างนี้แล้วล่ะครับ หรือ อ่าเพราะว่าพวกเราไม่มีเรื่องจะเล่นจริงๆถ้าพวกเราจะเล่นเราต้องกระโดดไปคุกวงใน สามฝ่ายนั้นก่อนถ้างั้นเราจะไม่มีเรื่องเล่น นะก็พูดพูดตรงๆแบบนี้นะนะฮะ <coughs> ดังนั้นพวกเราก็ คอยติดตามลุงป้าว่าลุงป้าจะไลฟ์ยังไงนะครับ เราเห็นเราเห็นป้าไปที่กกอก แล้วป้าเอาขนมเอาอะไรไปแจกเด็ก แบบนี้ ตามสถานการณ์นะครับ เราก็เห็นว่าลุงป้ามีความสุข ลุงป้ามีความสุขมีรอยยิ้มที่เอาขนมไปแบ่งปันเด็กอยู่ที่กกอกแบบนี้ มันเป็นมันเป็นมันเป็นเขาเรียกว่าเป็น สถานการณ์ที่เราไม่ค่อยเห็นนะ มันเป็นสถานการณ์ที่เราไม่ค่อยเห็น นะที่ลุงป้าได้ทำอะไรแบบเหมือนเขาไม่ต้องไม่ต้องสนใจโลกภายนอกหรอก เขาก็จะทำตามวิถีของเขา นะครับ ถ้าจะมองมองตรงนี้ลุงป้ามีความสุขทางใจ มีความสุขทางใจ ก็เหลืออย่างเดียวว่า เอฟ ซี อย่าทิ้ง อย่าเพิ่งหายไปไหน นะครับเราจะดีใจสุดๆก็ต่อเมื่อลุงป้าพ้นมลทิน การพ้นมลทินนั่นต่อให้หลังจากนั้นไม่มีคอนเทนต์ไหนๆเล่นก็ไม่เป็นไม่เป็นไร นะครับเพราะว่าลุงป้าเขาเคยบอกว่ากลัวว่าวันหนึ่งวันใด ถ้าวันหนึ่งวันใดไม่มี เอฟ ซี ไม่มียูทูบเบอร์ แล้ว ก็จะต้องวางแผนไว้ว่าจะทำอะไร ผมว่าลุงป้า มีแนวคิด ที่ชัดเจนของเขาเขาก็อยู่เมาะๆแมะๆ กับองค์ปู่ปริจิตได้ส่วนพวกเรานานๆก็จะไปแต่ว่าการเฉลิมฉลองแล้วก็การ สิ่งมัดใจเรามันยังมีอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะผมพยายามให้เห็นภาพว่าสภาพมันจะ เกิดขึ้นแบบนี้ นะครับนะ ดังนั้น มันก็อยู่ที่ยูทูบเบอร์ว่าจะทำอย่างไรนะครับก็เป็นกำลังใจก็ก็คือบอกกันไปอย่างนี้นะครับว่า เราจะไปคุกวงในกับสามฝ่ายไหม ถ้าคนอยู่ในสามฝ่ายก็ก็จะมีเรื่องคอนเทนต์อยู่เรื่อยๆอ่า ล่าสุด <laughs> อย่างที่ว่านะก็คือได้ข่าวว่านางยานเนี่ยตอนนี้นางยานจะเป็น ตำบลกระสุนตก นางยานจะเป็นตำบลกระสุนตก เขายังอยู่ฝั่งแม่ แต่ฝั่งฝั่งที่เอาใจเชียร์น้ากับ เอาใจเชียร์น้าเนี่ย จะไม่ จะไม่จะไม่ร่วมด้วยจะไม่ร่วมด้วยจะไม่สังฆกรรมด้วย นางยานบอกว่าถูกแฮ็ก ถูกแฮ็ก ถูกแฮ็ก เฟซใช่ไหมถูกแฮ็กเฟซ การแฮ็กเฟซหมายความว่า หนึ่งคนที่ทำเนี่ยเขาสามารถที่จะ เข้าไปรู้รหัส เขาจึงให้ตั้งรหัสให้มันยุ่งยากเข้าไว้ที่สุด พวกเรานี่คือเปลี่ยนรหัสเรื่อยๆเลยเพราะว่า <laughs> ลืมรหัส <laughs> ลืมรหัสนะฮะเออนะฮะ แต่ถ้าไปเผลอให้ใครรู้รหัส คุณต้องรู้ว่าใครรู้รหัส สมมติว่าเขาคิด อ่าเขานึก คึกคักคืนเคลงขึ้นมาว่าจะจะขอเข้าไปแล้วก็ เข้าไปได้แล้วเขาก็จะขอเปลี่ยนรหัสอ่าอันนี้ซวยเลย คนที่ใช้ช่องร่วมกันอยู่ก็จะเข้ารหัสไว้ได้ก็จบ ทีนี้ มันก็จะมีเออมันก็จะมีนะว่าว่า จะขอเปลี่ยนรหัส จะขอเปลี่ยนรหัส ไอ้คนที่แฮ็กอยู่ก็ต้องรู้ว่า มีคนพยายามจะเข้ามาอีก หรือเขาอาจจะใช้ระบบคำว่า อ่าลืมรหัสแล้วก็เข้าไปใหม่ มันก็จะ เปลี่ยนรหัสใหม่ทางนี้ก็เปลี่ยนใหม่เพราะว่ามันมีคนรู้ไงฮะ ก็ต้องรู้ต่อไปนะครับ ถ้าเข้าไปได้มันจะได้อะไรจากเฟซนะ ก็ในในคลังในคลัง ในคลังต่างๆมันคงอาจจะมีนะครับ ในคลังต่างๆมันเป็นภาพเก่าอะไรเก่านะฮะ จริงๆเฟซก็อยู่ที่ว่าเฟซเขาสาธารณะอยู่แล้วก็ไม่มีอะไรมากเพิ่มเติม เพราะว่ามันเปิดเผยอยู่แล้ว ยกเว้นว่า เข้าไปเจาะในคลังโกดังอย่างหนึ่งอย่างใด ถ้าแฮ็กนี่คือคือแฮ็กเข้าไปดูหมด ในคงในคอมเนี่ยอันนี้คือแย่เลย มันมีที่พักที่เก็บ แต่เฟซมันไม่มีอะไรหรอกครับ เพราะว่ามันก็เป็นสาธารณะของเขาอยู่แล้ว นะครับ มันมันไม่มี ถ้าเขาโพสต์ไว้ก็คือไปโพสต์เรื่องเก่าอะไรไว้แค่นั้นเองนะครับแต่ถ้าแฮ็ก แฮ็กเข้าไปในคอมจบเลยนะแฮ็กเข้าไปในมือถือจบเลย เพราะมันมีที่พักที่เก็บ นะครับ นะอันนี้เนาะนะครับ หรือว่าอาจจะเผลอไปลบแล้ว เขาเข้าไปดูในถังขยะได้ถ้ามันยังไม่ลบอีก นี่คือเรื่องเรื่องแฮ็กนะได้ข่าวว่ามีการแฮ็ก แล้วก็มีการบอกว่าแฮ็กแล้วเดี๋ยวจะปล่อย หลักฐานเด็ดก็คือตอนนี้ นางยานก็คือจะต้องรับใช้เวรกรรมหลังจากนี้ไป เพราะว่ากลายเป็นสามฝ่ายแล้ว กลายเป็นสามฝ่าย นั่นคือเราก็วิเคราะห์นะ ได้ข่าวว่าเขาจะมีข้อมูลเด็ดๆออกมาเปิดเผย อาจจะมีข้อมูลว่า ได้ไปด่าหรือได้ไปอะไร กับแม่เด็กไว้หรือไม่อ่าแบบนี้นะ <laughs> เพราะตอนนี้เขายัง ยังอ่าอยู่ฝ่ายเดียวกันอยู่นะครับ สามฝ่ายเนี่ยนะครับก็คือฝ่ายฝ่ายแม่นะครับเป็นอีกฝ่ายหนึ่งแล้วกัน ฝ่ายน้าแต่และญาติพี่น้องพ่อแม่อีกฝ่ายหนึ่ง ทีนี้มันมีฝ่ายต่างประเทศคือนางยานนะครับ ก็ชุลมุนชุลเกกันอยู่นะครับตอนนี้ เราก็แค่มองดูนะเรา คงไม่มีสิทธิ์ไปกระโดดไปเพื่อจะ อขอเป็นปฏิปักษ์ขอเป็นอรินะเพื่อจะได้ มีเรื่องมีราวมีคอนเทนต์ มันจะได้มีความเลื่อนไหลก็ไม่ได้เนาะนะครับอาจารย์ปลดล็อก คุณบรรจงได้หรือยังคะถ้าช่อง แกปิวสงสารแกอ๋อมันมันไม่มีปลดล็อกครับก็คือ อ่ามันเป็นระบบ YouTube เตือนเราว่ามีช่องใดละเมิดทีนี้เรา <coughs> ถ้าเราไม่แจ้งเขาว่าละเมิดถ้าเขารู้เขาก็จะ ถ้าเขาปลด นำนำ นำวิดีโอที่ละเมิดออก ช่องช่อง ช่องแม่แบบเนี่ยเขาก็จะบอกว่าที่เราเตือนไปแล้วนะเขานำออกแล้วนะแค่นั้นเองครับ มันไม่มีมันไม่มีคำว่ารายงานมันไม่มีรายงานแต่ถ้ายังไม่เอาออกเนี่ยมีสิทธิ์ ผมไม่รู้ว่าเอฟ YouTube เขามีระยะเวลาขนาดไหน เขาเขาให้เวลาเตือนครับเขาให้เวลาเตือนแต่ถ้าไม่เตือนเจ้าของ เจ้าของลิขสิทธิ์ซวย หาว่าร่วมกัน เอออันนี้มันมันสลับซับซ้อนมากนะแต่นั้นผมก็บอกคุณคุณบรรจงแล้วครับว่าสบายใจได้เพราะว่าผมมาดูที่ ที่ลิขสิทธิ์เนี่ย มันบอกว่าช่องนี้ได้ได้นำออกแล้วนะ แค่นั้นเองครับ ผมก็พยายามที่ไปหาอยู่ว่าตรงไหนที่มันมันมี มันมีคำบอกว่า ปลดมันไม่มีครับผมไม่ผมไม่ได้รายงานว่า ละเมิดลิขสิทธิ์แต่มันมีช่องให้รายงานให้รู้ว่า เขาละเมิดลิขสิทธิ์เรา ถ้าเขาอ่านเมล เขาก็จะนำเขาจะนำวิดีโอ <coughs> นำวิดีโอที่ละเมิดน่ะออกก็คือลบนั่นเอง ลบปุ๊บ YouTube มันก็เตือนมาที่ผมว่าบุคคลนั้นได้ลบส่วนที่ละเมิดแล้วนะมันก็จะมีนำออกมันก็จะมีลบข้อมูลออกหมดเลย นะลบข้อมูลออกหมดเลยมันก็จะไม่มีช่องนั้นว่าละเมิดอีก อ่า ผมก็ไม่แน่ใจน่าจะเป็นเวลานะเวลา ถ้าคนละเมิดเราเราไม่บอกให้เขาลบ คนเหล่านั้น จะจะไม่ได้โทษจากเรื่องนี้ เจ้าของช่องจะได้ได้โทษได้รับโทษ แต่ถ้าเรา ไม่อยาก คือเจ้าของ YouTube อ่ะเจ้าของลิขสิทธิ์นี่ก็คือ ไม่อยากได้รับโทษจาก YouTube จะต้องเตือนบอกว่า เพราะว่า YouTube มันทำให้เราหมดเลยมันอำนวยความสะดวก มัน เอ ไอ YouTube มันตรวจสอบปุ๊บมันก็จะยิงมาที่เราว่ามีคลิปนี้บุคคลนี้ช่องนี้เวลานี้ อ่าละเมิดคุณอยู่นะ อ่าผมย้ำอีกทีมีการแจ้งเตือนผมมาอันนี้ที่คุณบรรจงเพิ่ง เพิ่งละเมิดไม่นานแต่ว่า มันเตือนผมมาคนอื่นเนี่ยเป็นปีสองปีแล้วผมเฉยเมยฮะ ผมก็คิดว่าเอ้ยมันเป็นสิทธิ์ของผมถ้าผมจะ อ่าเมตตากับคนเหล่านั้นกลายเป็นว่า ผมซวยฮะ ผมซวย มันปิดกั้นผมแล้วก็ อ่ามันเหมือนกับว่าผมเพิกเฉยในการเตือนการละเมิดลิขสิทธิ์เพราะว่าเขา ให้ความสำคัญกับการละเมิดลิขสิทธิ์ แต่ผมเพิกเฉยทำให้ช่องผมซวย ทีนี้ก็ไปเรียนรู้ว่ายังไงอ่ะอ๋อไปคลิกดูเขาบอกว่า <coughs> อ่าให้ให้เตือน เตือนไปยังผู้ละเมิด พอผมเตือนไปก็มีหลายคนก็ปลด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 ออก สำคัญที่ว่าบางคนเตือนไปแล้วเขาไม่ดู เขาไม่ดูอันนี้คือปัญหานะ เออผมพอเข้าใจแล้วเวลามีคนเตือนเรามาถ้าเราละเมิดนะ ถ้าถ้าเห็นการเตือนมาเรารีบเอาออกเลย นะฮะ ถ้าเห็นการเตือนนะ เพราะว่าถ้าเราใช้โหมดเตือนไปเนี่ย มันน่าจะ YouTube มันน่าจะนับเวลาการเตือน เช่นยกตัวอย่างช่อง <coughs> อ่าช่อง ของของลุงป้าเนี่ย ที่ ไม่ไปดูหลังบ้าน มีคนเตือนมามีคนเตือนมา ว่าให้ปลดให้อะไรนั่นแหละ แล้วก็ไม่ดำเนินการผมว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาตรงนี้ คือจริงๆ YouTube มันให้เวลาอยู่ YouTube มันให้เวลาของมันอยู่ ย้ำอีกทีนะครับหนึ่งเจ้าของเจ้าของลิขสิทธิ์ จะได้รับ การบอกกล่าวจาก YouTube ว่ามีช่องใดละเมิดช่องของท่าน ต่อมาถ้าเราเพิกเฉย ช่องที่ละเมิด จะไม่มีผลเสียหายนะครับ แต่เจ้าของลิขสิทธิ์จะเสียหาย หาว่าเราซูเอียกันเพื่อจะโกง YouTube วิดีโอเดียวหากินสองคนเนี่ยแบบเนี้ย ผมเพิ่งเข้าใจนะผมเพิ่งเข้าใจ ฟังพี่เด่งผมเพิ่งเกิดความตระหนักเกิดขึ้น ทีนี้มันก็จะมีช่องให้เตือนไปยังคนที่ละเมิด ดังนั้นถ้าเราถูกเตือนนะครับเราอย่าโกรธนะครับ เพราะว่าช่องเขาก็จะซวย แต่ช่องที่ถูกละเมิดจะไม่ปลิวแต่จะถูกปิดกั้นเลย นะครับ ถ้าเตือนไปแล้วทีนี้ระหว่างเวลาที่เจ้าของลิขสิทธิ์เตือนไปยังคนที่ละเมิดเนี่ย นี่แหละครับถ้าเตือนไปแล้วไม่เพิกเฉยเนี่ย YouTube จะเล่นงานและ YouTube จะเล่นงานว่าเจ้าของลิขสิทธิ์เตือนไปแล้วแต่คุณเฉยเนี่ยอันนั้นจะเป็นหน้าที่ของ YouTube กับกับช่องนั้นซึ่งคุณบรรจงได้นำออกแล้วนะครับนำออกแล้วผมแจ้งเข้าไปแล้ว ผมถ่ายรูปแจ้งไปแล้วว่าตอนนี้ไม่มีช่องพี่บรรจงแล้วนะครับที่มันเตือนมาผม เพราะว่า YouTube มันแจ้งแล้วว่า วิดีโอนี้ได้ถูกนำออกแล้วนะครับ เอ ไอ มันก็เตือนว่าเออ ทุกอย่างก็ ถือว่าเจ้าของลิขสิทธิ์ก็ตระหนัก และคน นำลิขสิทธิ์ไปก็อ่ะ ให้ความร่วมมือ ทุกอย่างก็จบเพราะว่าหาช่องอื่นๆไม่มีแล้วบอกว่าจะปลดจะปลดมันไม่มีนะฮะมันเป็นระบบอย่างนี้นะครับ นะนะฮะ คือมันให้มันให้ผลร้ายทั้งเจ้าของลิขสิทธิ์ <laughs> และและคนละเมิด เจ้าของลิขสิทธิ์เคลื่อนไหวก่อน อ่าเจ้าคนละเมิดก็ก็จึงจะ อ่าจะมีผลตาม แต่ถ้าเจ้าของลิขสิทธิ์ไม่ไม่เคลื่อนไหว ช่องที่ละเมิดไปก็ไม่มีผลเสียนะครับ โอ้นะเราก็ได้เรียนรู้มากขึ้นนะดังนั้นถ้าเราไปเผลอไปแล้วมีคนเตือนเราอย่าโกรธเขานะครับเพราะว่า เขาก็จะซวยนะครับดังนั้น มันก็มีเทคนิคอยู่มันมีเทคนิคนะครับเราเอาชนะ เอ ไอ ได้แต่มันมีเทคนิค นะครับ นะ ตอนนี้ อ่าตอนนี้พี่บรรจงก็ ก็รับทราบแล้วว่าอ่าผมเห็นแล้วนะผมก็เลยถ่าย YouTube มันมันทำงานแบบนี้ผมเข้าใจแล้วนะฮะ นะครับแต่ว่าผมเนี่ยปล่อยละเลยมามันเตือนมาสองปีอะ เกือบ เกือบร้อยวิดีโอนะครับที่มีคนดูดผมไป ดูดหมายความว่าเอาทั้งภาพและเสียงนะครับ อยู่ที่ว่าทั้งภาพและเสียงเนี่ยมันก็จะมีบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีคนดูดไป แต่ถ้าใครเอาแต่เสียงไปเนี่ยมันก็จะมันไม่เตือนนะ แสดงว่ามันไม่ครบองค์ อันนี้คือผมก็แนะนำนะครับจริงๆแล้วก็คือ ทางที่ดีก็คือ คิดเองเถอะครับเช่นผมก็ มันไม่มีอะไรทำแล้วผมก็ไม่ไปก๊อปใคร แต่ถ้าจะทำให้ทำมีเทคนิคในการทำ เทคนิคในการทำหรือผลิตเอง ผลิตเองหรือมีเทคนิค หลบเลี่ยงเทคนิคอ่าหลบเลี่ยงอ่า ลิขสิทธิ์ของเขาเช่นเอาแต่ภาพเอา เอาถ้าเอาภาพและเสียงเอาแต่ภาพไปเนี่ย หรือภาพและเสียงเนี่ยจะต้องเป็น จะต้องผลิตใหม่ว่าให้เราอยู่ในภาพและเสียงนั้นเช่น reaction ได้ สองเอาแต่เสียงไปแต่ว่าเราเหมือนกับว่าเราจะพูดเหตุการณ์หนึ่งแล้วก็เอาเสียง คลิปนั้นมาอ้างอิงหรือว่าเอาเชิญดูนะครับเชิญชมนะครับแต่อย่าอย่าเอาภาพมา เอาแต่เสียงมา มันก็จะคล้าย reaction เช่นผมเปิดอย่างเงี้ยผมเปิดผมเปิดอ่าเสียงของ ของน้าแต่เนี่ยอันนี้คือเป็นนวัตกรรมใหม่ เขาไม่คิดว่าเป็นการละเมิด เราก็เรียนรู้กันไปนะฮะเรียนรู้กันไป นะครับ เราก็จะได้เข้าใจ นอกจาก YouTube แล้ว ที่เหลือที่จะมาแต่เสียงที่จะเอาแต่เสียงมาก็ก็จะซวยครับก็คือเพลงครับ <laughs> เพลงเนี่ย ถ้าเป็นเสียงโดนโดนฮะมันก็จะมีรูปแบบว่ากี่เปอร์เซ็นต์ กี่เปอร์เซ็นต์ เช่นเราเอามาสั้นๆเนี่ยมันไม่ครบมันก็มีระเบียบของมันนะ นะ มันมีคน ที่ มันมีใครนะที่เอาเพลงของ เพลงของ Blackpink อ่ะ มาแล้วสามารถหลบเลี่ยงลิขสิทธิ์ได้เนี่ยเขางงมากเขาไปเติมนั่นจุดนั่นจุดนี้มันทำให้ เอ ไอ เนี่ยเรียกว่า เช่นจะสำรวจตรงนี้ให้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ้าว มาได้นิดหน่อยมันก็เอาเป็นอย่างอื่นละคือ ผมเคยไปดูเขาเอามามีคนชมว่าเฮ้ยเก่งนะหลบลิขสิทธิ์เพลงแบ็คพิงได้เนี่ยนะฮะ เออจริงๆเราก็เรียนรู้นะนะ ทั้งทั้งอ่าที่ดีก็คือเริ่มผลิตของตัวเองก่อน ผลิตของตัวเองก่อน นะครับ อ่าแต่ตอนนี้ผมไม่รู้ผมเคยเอามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของใครไหมแต่ว่า ผมยังไม่มีการถูกแจ้งเตือนว่าผมเอาของใครมาถ้าแจ้งเตือนมาผมก็จะเอาออกในทันใด ผมเข้าใจแล้วนะครับเมื่อเราถูกละเมิดกับถ้าเราไปละเมิดใครมันก็จะ มีวัฒนธรรมของเราขึ้นมาเองว่าเราจะทำอย่างไร นะครับ ผมผมเคยที่จะเอาช็อตสั้นๆของฟุตบอลนะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกหรือฟุตบอลอะไรนะ ช็อตสั้นๆนะ ลงไปปุ๊บ มันเตือนเลยว่า ละเมิดทันทีเลยลิขสิทธิ์ปุ๊บผมก็ลบทิ้งเลยนะ ผมไม่ไม่ค่อยอะไรมากผม